สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับแล้วก็เย็นวันจันทร์แบบนี้นะครับเรามีนัดกันกับรายการเล่าเรื่องราวลึกลับแล้วก็สยองขวัญครับรายการมาฟังสตอรี่ครับผม และในวันนี้ครับทุกคนก็อยู่กับผมนะครับนิกกี้เช่นเคยครับกับหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามาครับน้องๆหลายคนเนี่ยบอกว่าพี่นิกครับอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนครับและการ์ตูนเรื่องที่น้องๆขอกันเข้ามามากที่สุดเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่อง Powerpuff Girl ครับ ซึ่งเรื่อง Powerpuff Girl นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่นิกเคยดูตอนที่นิกยังเป็นเด็กครับนับย้อนไปมันก็หลายปีนะฮะการ์ตูนในบางเรื่องเนี่ยตอนที่เรายังเป็นเด็กเราดูด้วยความสนุกสนานแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามองย้อนกลับไปมันจะมีหลายจุดครับที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า ใช่หรอ อย่างนี้ก็ได้หรอวะอะไรแบบนี้ครับซึ่งจากการไป research หาข้อมูลของนิกที่เกี่ยวกับ Powerpuff Girl มันก็มีเรื่องราวแบบนั้นอยู่บ้างครับต้องยอมรับว่าคลิปในวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่น่ากลัวสยองขวัญหรือว่าน่าขนลุกเหมือนกับการ์ตูนหลายๆเรื่องที่นิกเคยเล่ามาครับแต่ว่า Powerpuff Girl ในวันนี้นั้นจะเป็นอะไรที่แบบว่า จริงหรอฟังเพลินๆแล้วก็นิกมั่นใจว่าจะทำให้ใครหลายคนนะครับย้อนกลับไปดู Powerpuff Girl กันอีกแน่นอนครับและสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ Nickymouth มี member แบบรายเดือนครับเป็น VIP Package ซึ่งถ้าหากว่าน้องๆกับเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องของเราก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับที่คำว่าสมัครด้านล่างนี้เลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ครับแล้วก็เข้าไปพบกับเรื่องแปลกๆใน Powerpuff Girl ได้เลยครับ
It's your fault. Your fault. Your fault. Your fault.
The Powerpuff Girl เป็นการ์ตูนที่เด็กๆรู้จักกันดีครับในช่วงของยุคปลาย 90 ซึ่งมันถูกสร้างโดยผู้เขียนที่มีชื่อว่า Craig McCracken แล้วก็ออกอากาศในช่อง Cartoon Network ครับในภาคแรกออกอากาศวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1998 จนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมปี 2005 ซีรีส์เรื่องนี้นั้นเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Cartoon Network แล้วก็ได้รับเรตติ้งสูงสุดอย่างต่อเนื่องทั้ง 6 ซีซั่นครับและถึงแม้ว่าการออกอากาศของ The Powerpuff Girl จะจบไปแล้วแต่ว่าความนิยมในตัวการ์ตูนยังคงมีอยู่ครับมีสินค้ามากมายที่ถูกผลิตออกมาโดยใช้ The Powerpuff Girl เป็นจุดขายไม่เว้นแม้แต่เครื่องสำอางบางแบรนด์ครับและเมื่อเร็วๆนี้ครับซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้รับการ reboot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2016 และพล็อตเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ที่ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับเพราะว่า เผื่อบางคนเนี่ยจะลืมไปแล้วหรือว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ดูครับ ส่วนใครที่เคยดูแล้วก็ถือว่าเป็นการ recap ครับผม The Powerpuff Girl ถูกสร้างขึ้นมาจากการทดลองที่ผิดพลาดของศาสตราจารย์ยูโทเนียม ในตอนแรกนั้นเนี่ยเขาต้องการสร้างเด็กผู้หญิงที่มีความสมบูรณ์แบบครับ ด้วยการผสมของหวานแล้วก็เครื่องปรุงหลายอย่างลงไปด้วยกัน แต่ว่าเขาดันเติมสารเคมี X ลงไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจครับทำให้เกิดเป็นเด็กผู้หญิง 3 คนได้แก่ Blossom Buttercup แล้วก็ Bubble ซึ่งพวกเธอนั้นเกิดมาพร้อมกับพลังสุดพิเศษที่ทำให้พวกเธอกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่คอยต่อสู้เพื่อปกป้องโลกครับ และใน 3 character นี้เนี่ยนิกเชื่อว่าหลายคนต้องมี main ที่ตัวเองชื่นชอบอย่างแน่นอนครับ หลายคนชอบบลอสซัมหลายคนชอบบัตเตอร์คัพแต่สำหรับนิกเองนิกชอบบับเบิลครับ ไหนใครชอบตัวไหนก็บอกกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างครับผม เนื้อเรื่องของ The Powerpuff Girl ในแต่ละตอนนั้นก็จะมีความขบขัน มีความตลกครับ นอกจากจะเป็นการใช้พลังพิเศษเพื่อต่อสู้กับวายร้ายแล้วเนี่ย ในแต่ละตอนยังมีตอนที่เด็กๆต้องรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับ โดยที่มีฉากหลังเป็นเมือง Townsville เป็น background ครับผม แล้วเรามาฟังเรื่องราวแปลกๆใน Powerpuff Girl ที่นิกรวบรวมมาได้กันบ้างดีกว่าครับ อันดับแรกครับก็คือดวงตาขนาดใหญ่ หลายคนที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็เป็นแฟนตัวยงของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องตกหลุมรักกับรูปลักษณ์ของ character ตัวการ์ตูนที่มันแปลกๆ แล้วก็น่ารักของ Powerpuff Girl ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนิกกลับไปดูมันก็ดูแปลกๆ ไปนิดนึงนะครับ กับหน้ากลมๆหัวใหญ่ ๆ ที่มีช่วงลำตัวแต่ว่าไม่มีคอครับ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพวกเธอทั้ง 3 คนนั้นก็คือดวงตาขนาดใหญ่ กลมโตที่ผิดปกติครับ หลายคนที่เริ่มสงสัยเนี่ยก็คงจะตั้งคำถามว่าไอ้ดวงตาขนาดใหญ่ของตัวการ์ตูนตัวนี้เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไร เอเลี่ยนเหรอ หรือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวคำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะว่าดวงตากลมโตของ The Powerpuff Girl ใน Cartoon Network นั้น มันถูกสร้างขึ้นมาโดยการได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อว่ามาร์กาเร็ต เคนครับ ภาพวาดของเธอนั้นมีเอกลักษณ์ตรงที่การวาดดวงตาของภาพวาดนั้นให้มีลักษณะกลมโตแล้วก็ใหญ่กว่าปกติ นิกไม่ปฏิเสธครับว่าภาพของเธอนั้นมันมีความน่าสนใจมากครับ แต่ว่าถ้าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยลองจ้องมองดูนานๆก็ หลอนเหมือนกันนะครับ ถัดมาเราไปดูที่เลขาของเทศมนตรีครับ ถ้าหากใครที่เป็นแฟนของ The Powerpuff Girl จริงๆเนี่ยก็คงจะเคยสังเกตเห็นถึงตัวละครตัวหนึ่งครับที่มันมีความน่าสนใจมาก และเธอเองเนี่ยก็สร้างความอึดอัดให้กับคนดูได้ไม่น้อยเลยครับ นั่นคือเลขาของนายกเทศมนตรีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซราเบลลัมหรือว่าผู้หญิงที่ The Powerpuff Girl เขาเรียกว่า Miss Bellum ครับ เพราะว่าเธอนั้นมักจะปรากฏตัวในชุดฟอร์มสีแดงสดครับ ทรงผมของเธอเนี่ยก็จะดัดเป็นลอนยาวครับ แล้วมันก็ฟูมากๆ เป็นผมสีส้มครับที่ในการปรากฏตัวของเธอแต่ละครั้งนั้นก็จะออกมาให้เห็นได้แค่ช่วงลำตัวจนถึงคอเท่านั้นครับ แล้วก็ไม่มีใครที่เคยเห็นใบหน้าของเธอเลย นิกไม่เข้าใจครับว่าทำไมผู้สร้างถึงไม่ขยับกล้องขึ้นมาสูงอีกนิดนึงครับ เพื่อให้เราสามารถเห็นใบหน้าของเธอบ้างครับ หรือว่านี่อาจจะเป็นอีกกิมมิคหนึ่งครับที่ผู้สร้างนั้นต้องการทำให้มันเป็นปริศนา ต้องการให้คนดูนั้นอยากรู้ว่า มิสเบลลัมนั้นสวยหรือว่าขี้เหร่แต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆกับน้องๆรู้หรือไม่ครับว่าพวกเรานั้นเคยได้เห็นใบหน้าของเธอในช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆครับ 0.3 วินาทีครับ เป็นครั้งเดียวครับในบรรดาซีรีส์ทั้งหมดของ The Powerpuff Girl และถ้าหากว่าใครที่พลาดวันนี้นิกมีใบหน้าของเธอมาให้ทุกคนดูครับ เป็นไงฮะ สวยไหมครับ เรามาดูเรื่องที่น่ากลัวขึ้นมาอีกนิดนึงครับสำหรับตอนที่ขึ้นชื่อว่า dark ที่สุดของ The Powerpuff Girl ครับสำหรับ The Powerpuff Girl นั้นมีหลาย ๆ ตอนครับที่ทำให้คนดูนั้นรู้สึกแปลก ๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กครับ แต่ว่ามันก็มีหลายตอนที่ทำให้กลุ่มคนดูที่เป็นเด็กเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเวลาที่ได้ดูครับ แต่สำหรับนิกเองนั้นตอนที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งมันตรงกันกับการจัดอันดับของหลาย ๆ เว็บไซต์ นั่นก็คือตอนที่มีชื่อว่า Speed Demon ครับ มันเป็นตอนที่สาวๆ Powerpuff Girl นั้นแข่งกันเหาะด้วยความเร็วสูง จนกระทั่งพวกเธอเพิ่งรู้ตัวว่าการเหาะด้วยความเร็วสูงของพวกเธอนั้น มันทำให้พวกเธอเดินทางล่วงหน้าไปจนถึง 50 ปีครับ และเมื่อพวกเธอกลับมาที่ทาวน์สวิลล์บ้านเกิดของเธอ ก็พบกับสภาพเมืองที่กลายเป็นเมืองที่รกร้างครับ เนื่องจากพวกเธอไม่ได้อยู่ดูแลปกป้องนานถึง 50 ปี ชาวเมืองที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหลายเนี่ยก็มาล้อมรอบพวกเธอครับ แล้วก็ส่งเสียงบอกกับพวกเธอด้วยเสียงที่น่าขนลุกว่า
Your fault. Your fault.
ความผิดของเธอ ความผิดของพวกเธอ ดูคล้ายๆกับว่าพวกเขาเป็นซอมบี้ครับ ซึ่งบรรยากาศของเมืองมันก็น่าขนลุก น่าสยองขวัญมากๆ เหมือนกับว่าเราอยู่ในดินแดนที่มีแต่สัตว์ประหลาด มีแต่ซอมบี้เหมือนกับเป็นนรกครับ ถัดมาที่เรื่องราวที่หลายๆคนสงสัยครับ นั่นก็คือที่มาของการ์ตูน The Powerpuff Girl ครับ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการ์ตูนดังหลายๆเรื่องเนี่ยมักจะถูกแฟนๆ หรือว่าคนที่ชื่นชอบเนี่ยพากันสร้างทฤษฎีสมคบคิด หรือว่าแนวคิดที่บ่งบอกถึงที่มาของมันครับ ซึ่งทฤษฎีส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนเลยครับ บางเรื่องเนี่ยก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ซะด้วยซ้ำ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกขนลุก ฟังเพลินๆ ฟังเล่นๆได้ครับผม Powerpuff Girl ก็เหมือนกันครับ จากการที่นิกได้พยายามสืบค้นหาข้อมูลที่มาของ The Powerpuff Girl ครับ มันทำให้นิกได้พบกับ Creepypasta ที่มาของ Powerpuff Girl ที่เป็นทฤษฎีของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่ครับ เธอมีชื่อว่าเบรนดา เรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกหรือว่าน่ากลัวเหมือนกับหลาย ๆ เรื่องที่เคยเล่ามาครับ แต่ว่ามันกลับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของใครหลาย ๆ คน มันเป็นเรื่องของการถูกบูลลี่ แล้วก็การถูกรังแกของเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าเบรนดาครับ ทฤษฎีนี้เล่าเอาไว้ว่าเด็กสาวทั้ง 3 คนนั้นคือตัวแทนบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปของเบรนดาครับบลอสซอมคือเด็กผู้หญิงที่เบรนดาอยากจะเป็น เพราะว่าเธอมีความที่เป็นผู้นำครับ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความมั่นใจ บับเบิลเป็นตัวแทนของบุคลิกภาพที่มีความนุ่มนวลของเบรนดา เธอเป็นตัวแทนของความไร้เดียงสา ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวของเบรนดา ส่วนบัตเตอร์คัพเป็นตัวแทนบุคลิกภาพที่ก้าวร้าวของเบรนดา เธอถูกสร้างมาจากความคิดที่ต้องการตอบโต้พี่ชายของเธอ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็แสดงถึงความไม่พอใจในชีวิตที่เป็นอยู่ของเธอครับ ส่วนตัวร้ายแล้วก็สัตว์ประหลาดในเรื่องนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในจินตนาการของเบรนดาที่เธอสร้างมันขึ้นมา เพื่อรับมือกับเหตุการณ์จริงในชีวิตของเธอที่เธอถูกรังแกครับ เหมือนเป็นอาการทางจิตที่เธอต้องสร้างโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมา เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจของเธอเมื่อเธอถูกรังแกจากโลกภายนอกครับ และเรื่องราวของเบรนด้าก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ The Power of Four ครับ Powerpuff Girl นี่ควรจะมี 3 คนใช่ไหมครับ แล้วเลข 4 มันมาเกี่ยวข้องอะไรด้วยครับ หลังจากที่มีการ reboot The Powerpuff Girl ในปี 2016 นั้นทำให้มีแนวคิดที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับ The Powerpuff Girl เข้ามาครับ และหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจก็คือพี่สาวคนที่ 4 ของ Powerpuff Girl ที่มีชื่อว่า Bliss ซึ่งเธอนั้นปรากฏตัวออกมาในขณะที่ทั้ง 3 สาวกำลังถูกตัวร้ายเล่นงาน Bliss นั้นมาในภาพลักษณ์ของเด็กสาววัยรุ่นที่โตกว่า Powerpuff Girl เล็กน้อย เป็นสาวผิวสีสุดเปรี้ยวครับ ที่มีสีประจำตัวนั่นก็คือสีม่วง และเธอก็มีชื่อเต็มๆว่า Blisstina ครับ เธอเข้ามาเป็นสมาชิกคนที่ 4 ของ The Powerpuff Girl ถึงแม้ว่าในตอนจบนั้น เธอจะต้องออกจากเมืองไปด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ว่าการปรากฏตัวออกมาของเธอนั้นกลับเป็นแรงบันดาลใจของแนวคิด The Powerpuff Yourself ซึ่งเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาให้บรรดาแฟนๆ นั้นได้เข้าไปสร้าง Powerpuff ในรูปแบบของตัวเราเองครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคำถามมาให้เราตอบครับ เพื่อที่จะบอกเราว่าเรานั้นมีจุดเด่นหรือว่ามีพลังในด้านไหน และถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องเนี่ยมีเวลาว่างแล้วก็อยากจะเข้าไปสร้างตัวเองที่เป็น Powerpuff เนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างซึ่งนิกจะใส่เอาไว้ในช่อง description ครับ และนี่คือ Powerpuff Nicky ครับผม เอาละครับทุกคนแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของ Powerpuff Girl ครับกับข้อมูลแปลกๆที่ซ่อนอยู่ในเรื่องที่นิกได้ไปรวบรวมนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับและนิกคิดว่าเรื่องราวในวิดีโอนี้เนี่ยคงจะไม่ไปทำลายฝันหรือว่าไม่ไปขยี้ฝันในวัยเด็กของใครนะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าซอฟต์มากครับ และถ้าหากว่าใครที่อยากให้ลองหาข้อมูลด้านมืดของการ์ตูนเรื่องไหน หรือว่าอยากฟังตำนานสยองขวัญของเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่านิกยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมครับว่านิกอ่านทุกคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้นิกแล้วก็รายการมาฟังสตอรี่คงต้องขอลาไปก่อนครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ